โอเคครับก็แอปที่ผมมาแนะนำวันนี้นะครับ เป็นแอปที่มาใหม่เลยนะครับ ก็เป็นแอปที่เพิ่งเปิดมานะครับ แอปนี้มีชื่อว่าไพ่แคงหันษานะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีนะครับ แอปนี้ก็เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เป็นแอปที่เล่นฟรีนะครับ แล้วก็มีการ เก็บเหรียญหรือว่าเก็บคะแนนเนี่ยไปแลกเงินTrueMoney Wallet หรือว่าไปแลกของรางวัลต่างๆ ได้ แล้วก็จะมีโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ไม่มีก็เดี๋ยว ให้เราดาวน์โหลดมาก่อนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เมื่อกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็จะให้เราเนี่ยมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็เมื่อเด้งเข้ามาในหน้านี้แล้ว ก็ให้เราทำการกดติดตั้งแอปนะครับ เมื่อเรากดติดตั้งแอปเสร็จนะครับ ก็ให้เรากดเปิดใช้งานแอปได้เลยนะครับ ครับก็เมื่อเราเปิดเข้ามาในแอปนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ให้เราทำการเลือกว่าเราจะล็อกอินด้วย Line Facebook หรือว่า Google นะครับผมใครที่สะดวกทางไหนก็สามารถล็อกอิน ได้เลยนะครับ ส่วนผมก็จะล็อกอินกับ Line แล้วกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาเสร็จนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลนะครับจำนวน300,000 ชิป หรือว่า 100 เพชรด้วยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ให้เราทำการกดปิดไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เราได้รับฟรีมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลตั๋ว อันนี้มานะครับ ก็กดรับไปนะครับ โอเคนะครับ วิธีการนะครับเล่นแอปนี้ก็ไม่ยากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีรูปโปรไฟล์ของเราอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาใส่โค้ดเพื่อรับ คะแนนฟรีกันนะครับ ก็ให้เรากดมาที่ตรงคำว่าเชิญที่มีรูปบวบและรูปคนตรงนี้นะครับให้เรากดเข้ามาเลยนะครับ โอเคกดเข้ามานะครับ จากนั้นก็ให้เราทำการกดคำว่าผูกสำเร็จก็คุณจะได้รับ30 เพชรนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่เมื่อเราเข้ามาในหน้านี้เสร็จแล้วนะครับผมก็วิธีการนะครับ รับชิปฟรีนะครับ ก็ให้เราเนี่ยกดมาที่คำว่า ตรงนี้นะครับที่คำว่าผูกรหัสปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับผมให้เรากดเข้ามานะครับ แล้วก็ กดคำว่ายืนยันครับ แล้วก็จะได้รับเพชรอยู่ที่30 เพชรเลยนะครับแค่นี้เองนะครับ หรือว่าเป็นเงินเนี่ยก็จะได้รับ10 บาทนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้ เมื่อเราทำหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการหาบัตร TrueMoney Wallet กันนะครับ โอเคครับ ก็วิธีการหาบัตร True ก็ไม่ยากนะผม ตอนนี้นะครับเรามี ชิปอยู่ที่ 300,000 แล้วก็เพชรอยู่ที่100แล้วก็คะแนนตรงนี้นะครับที่เป็นรูปดาวเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกรางวัลได้นะครับ ให้เรามาดูที่ กล่อง ของขวัญตรงนี้นะครับกดเข้ามานะครับที่เป็นรูปดาวนะ ตรงนี้นะครับอันแรกนะครับเขาก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีต่างๆในแฟนเพจนั่นเองนะครับเราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าใครได้รับรางวัลนะครับ รางวัลต่างๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีรางวัลสำหรับการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับอันดับที่1เนี่ยจะได้อยู่ที่ 1,000 บาทเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นอันดับที่เท่าไหร่เราก็สามารถไปดูที่ แฟนเพจได้นะครับหรือจะ ดูในแอปก็ได้เขาก็จะส่งบัตร TrueMoney Wallet มาให้เราแล้วก็สามารถเอารหัสบัตรเติมเงินเนี่ยไปเติม Wallet เราได้นะครับก็จะเป็นบัตร TrueMoney นั่นเองนะครับก็มีตั้งแต่30 บาทจนถึง 1,000 บาทเลยนะครับ อันดับที่7ถึง10จะได้30 บัตรทูนะครับ อันดับ1เนี่ยจะได้ 1,000 บัตรทูแล้วก็ อันดับที่2คือได้500อันดับที่3คือ200แล้วก็อันดับที่4ถึง6เนี่ยจะได้50 บาทนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกนะครับก็ลองอ่านดูว่า ทำยังไงเราถึงจะได้นะครับก็คือการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ กิจกรรมต่างๆนะครับก็ ตรงนี้ก็จะเป็นการ ดูนะครับตรงนี้รางวัลนะครับ แล้วก็รางวัลจะมีการแลกของรางวัลอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเรามีคะแนนที่เป็นรูปดาวนะครับตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอามาแลกมือถือก็ได้นะครับมือถือเนี่ยใช้คะแนนแลกอยู่ที่ 550,000 คะแนนนะครับแล้วก็จะมี หม้ออะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีพัดลมนะครับ มีหม้อทำความร้อนนะครับ ตรงนี้แล้วก็มี ยอดเงินอยู่ที่50 บาทนะครับใช้แค่ 5,000 คะแนนนะครับก็จะได้รับ50 บาทไปเลยเป็นจำนวนเงินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนเกมต่างๆนะครับเราก็สามารถเล่นแล้วก็เก็บเหรียญเก็บคะแนนไปแลกของรางวัลได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูตรงนี้นะครับเมนูของขวัญผู้เล่นใหม่นะครับกดเข้ามานะครับ โอเคตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราทำการเล่นเนี่ยต่างๆเราก็สามารถมารับของรางวัลตรงนี้ได้นะครับอันนี้วันที่1นะเดี๋ยวเรามากดดูนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่า ก็โอเคนะครับก็ให้เรากดไปที่ ตรงนี้วันที่1กดรับไปเห็นไหมครับได้มา20เพชรเห็นไหมครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาล็อกอินทุกวันเราก็จะได้เพชรตามที่เขากำหนดมานะครับ1วันถึง5วันเราก็มาดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการแลกของรางวัลต่างๆ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาทำเป็นในคลิปที่ 2 แล้วกันนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นการแนะนำแอปมาใหม่นั่นเองนะครับ แอปนี้ก็เป็นแอปที่เล่นฟรีนะครับ ก็มีให้โหลดเฉพาะ Android เท่านั้นนะครับ iOS เนี่ยยังไม่มีนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ